10 เรื่องจริงสุดเพี้ยนของตุ๊กตายางที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ ล่าสุดเพื่อนๆคงได้ยินข่าวเกี่ยวกับหนุ่มใหญ่รายหนึ่งหลังจากเลิกรากับภรรยาไปก็เปลี่ยนมาอยู่กินกับตุ๊กตายางแทนเนื่องจากไม่จูจี้ขี้บ่นรองรับได้ทุกสภาวะอารมณ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในต่างประเทศตุ๊กตายางเป็นเพื่อนกับมนุษย์มาหลายร้อยปีแล้วนะคะเรียกได้ว่ามีหลายเรื่องที่เพื่อนๆได้ชมแล้วต้องตะลึงแน่ๆวันนี้พวกเรารอบรู้รอบโลกรวบรวมข้อมูลตุ๊กตายางจากทั่วโลกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะแต่ก่อนจะไปติดตามรับชมกันรบกวนขอคนละ1ไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ช่องรอบรู้รอบโลกของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เรื่องที่ 10 นิยายปรัมปราเกี่ยวกับตุ๊กตามนุษย์8 ปีก่อนคริสตกาลมีนิยายปรัมปราในกรีกโบราณว่าด้วยเรื่องของรูปแกะสลักจากงาช้างเป็นรูปหญิงสาวเปลือยเปล่าฝีมือของศิลปินนามว่าปิกมาลิอองที่มีชื่อว่ากาลาเทียรูปปั้นของกาลาเทียว่ากันว่างดงามดุจนางในเทพนิยายรูปร่างและสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบขนาดที่ทำให้ปิกมาลิอองคนที่ปั้นขึ้นมากับมือหลงไหลหลงรักถึงขั้นเอาไปอาบน้ำแต่งตัวนอนหลับบนเตียงด้วยกันเลยจนท้ายสุดเทพีอโฟไดส์ทนไม่ไหวได้ชุบชีวิตกาลาเทียขึ้นมาให้กลายเป็นหญิงสาวแสนสวยและทำให้ปิกมาลิอองและกาลาเทียได้แต่งงานกันตำนานปรัมปรานี้ยังคงเป็นเรื่องเล่าสุดคลาสสิกจนถึงสิ้นศตวรรษที่ 17 เลยทีเดียว เรื่องที่ 9 ประวัติศาสตร์ของตุ๊กตายางตัวแรกตุ๊กตายางตัวแรกถูกสร้างขึ้นโดยกะลาสีเรือชาวฝรั่งเศสโดยให้ชื่อว่าดามเดอโวยาร์ดนางกำนันบนเรือในศตวรรษที่ 16 ซึ่งกะลาสีส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ชายค่อนข้างจะเหงาเปล่าเปลี่ยวระหว่างการเดินทางร่องเรือไปยังแดนไกลตุ๊กตาเหล่านี้มักทำจากผ้าเย็บหรือเสื้อผ้าเก่าหน้าตาอาจจะดูโทรมๆแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับกะลาสีเรือและเป็นบรรพบุรุษโดยตรงของตุ๊กตายางในปัจจุบันต่อมาชาวดัตช์ได้ขายตุ๊กตายางบางส่วนให้กับชาวญี่ปุ่นในช่วงสมัยรังกาคุและคนญี่ปุ่นมักจะเรียกตุ๊กตาผ้าเหล่านี้ว่าภรรยาชาวดัตช์ซึ่งคนญี่ปุ่นก็ยังใช้เป็นชื่อเรียกตุ๊กตายางมาจวบจนทุกวันนี้ เรื่องที่ 8 ฮิตเลอร์สั่งทำตุ๊กตายางสำหรับทหารนาซีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์สั่งให้นาซีพัฒนาตุ๊กตายางเพื่อส่งไปให้กองทหารของเขาที่เป็นโรคร้ายหลังจากมีสัมพันธ์กับโสเภณีฝรั่งเศสวัสดุที่ใช้ในการทำตุ๊กตายางสังเคราะห์ทำจากซิลิโคนและออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารนาซีติดโรคซิฟิลิสในขั้นต้นเคฟฟอนนันสกี้นักแสดงสาวชาวฮังการีถูกถามว่าตุ๊กตาสามารถจำลองหุ่นของเธอได้หรือไม่เนื่องจากเธอเป็นนักแสดงยอดนิยมของชาวเยอรมันในช่วงเวลานั้นแต่เธอก็ปฏิเสธคำขอร้องนี้ ดังนั้นทีมนาซีจึงออกแบบตุ๊กตายางให้ดูเรียบง่าย เพื่อให้ทหารสามารถใช้จินตนาการของตนเองแทน สงครามโลกครั้งที่2เริ่มขึ้นในปี 1940 หัวหน้าหน่วยรบเฮนริช ฮิมเลอร์เขียนว่าสิ่งอันตรายที่สุดในปารีสคือการปรากฏตัวของโสเภณีที่แพร่หลายและไร้การควบคุม ไปรับลูกค้าในบาร์โรงเต้นรำและสถานที่อื่นๆ เป็นหน้าที่ของเราที่จะป้องกันไม่ให้ทหารเสี่ยงต่อโรค ล้มป่วยและขาดการเข้าร่วมรบ เห็นได้ชัดว่าตุ๊กตาเหล่านี้ถูกทดลองในค่ายทหารเยอรมันในเซนต์เฮเรียหลังจากผ่านการปรับปรุงอยู่หลายรุ่นแล้ว ฮิมเลอร์รู้สึกประทับใจมาก เขาสั่งผลิตล็อตแรกทันที 50 ตัว อย่างไรก็ตาม ในตอนต้นปี 1942 ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใด เขาเปลี่ยนใจและโครงการทั้งหมดก็ถูกยกเลิก และหลักฐานต่างๆ ก็ถูกทำลายในการทิ้งระเบิดที่เดรสเดนของฝ่ายสัมพันธมิตร เรื่องราวทั้งหมดนี้มาจากคำบอกเล่าของประติมากรชาวเยอรมัน อาร์เธอร์ ริง ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมออกแบบตุ๊กตายางสำหรับนาซี เรื่องที่ 7 ตุ๊กตาบาร์บี้ได้แรงบันดาลใจมาจากตุ๊กตายาง รูธและเอเลียส ฮัลเลอร์ นักธุรกิจจากอเมริกาไปเยือนเยอรมนีในปี 1956 และเห็นตุ๊กตานาซีที่มีชื่อว่าลิลลี่ที่ตั้งโชว์อยู่ในร้านตัดผมและไนท์คลับ ซึ่งเขามองว่ามันไม่ใช่ของเล่นสำหรับเด็ก รูธ ฮัลเลอร์ไม่รู้ว่ามันเคยเป็นตุ๊กตายางสำหรับนาซีมาก่อน จึงซื้อมา1ตัว และมารู้ทีหลังว่าพวกมันไม่ใช่ของเล่น แต่รูธและสามีใช้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นรากฐานของการออกแบบที่ต่อมากลายเป็นสินค้ายอดนิยมสำหรับเด็กผู้หญิงทั่วโลกอย่างบาร์บี้ เรื่องที่ 6 มีเทศกาลเพี้ยนๆแข่งล่องแก่งกับตุ๊กตายาง เทศกาล Bubble Baba Challenge เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในสายน้ำเชี่ยวกราดของแม่น้ำโวกซีในรัสเซีย โดยผู้เข้าแข่งขันจะแข่งกันในน้ำ โดยใช้ตุ๊กตายางเป็นอุปกรณ์ช่วยพยุงตัว เทศกาลเริ่มขึ้นในปี 2003 และจัดทุกปีในปี 2011 มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันประมาณ 800 คน ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งชายและหญิงสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ แต่ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป และต้องผ่านการตรวจแอลกอฮอล์ภาคบังคับ กิจกรรมการแข่งขันได้เริ่มต้นในปี 2020 หลังจากหยุดแข่งขันไปช่วงหนึ่ง เนื่องจากกระแสน้ำสูงเกินไป เรื่องที่ 5 ตุ๊กตายางมีหลายเกรดหลายราคา ตุ๊กตายางราคาถูกเป่าลมได้เป็นแบบราคาต่ำสุด ราคาจะต่ำกว่า 2,500 บาท มักทำจากไวนิลเชื่อมติดกัน ไม่ค่อยเหมือนคนจริงๆสักเท่าไหร่ การใช้งานถือว่าไม่ได้รับประสบการณ์ที่ดีเลย ตะเข็บมักจะแตกออก หลังจากใช้งานไปเพียงไม่กี่ครั้ง สินค้ากลุ่มนี้มักจะไม่ได้รับความนิยมในการซื้อไปใช้จริง แต่พวกเขามักจะซื้อใส่กล่องของขวัญไว้แกล้งกันมากกว่า ในช่วงราคาตลาดระดับกลาง ราคา 3,500 บาทถึง 35,000 บาท ตุ๊กตาจะทำจากไวนิลที่หนาขึ้นหรือยางลาเท็กซ์โดยไม่มีตะเข็บเชื่อม อาจจะมีส่วนผสมของโพลียูรีเทนและซิลิโคน โดยทั่วไปจะล้อมรอบแกนโฟม ส่วนใหญ่แยกหัวออกเปลี่ยนได้ มีวิกผมสไตล์ต่างๆให้เลือก ตาเป็นพลาสติกหรือแก้ว และบางครั้งมือและเท้าขึ้นรูปอย่างเหมาะสม ตุ๊กตาไวนิลบางตัวอาจมีส่วนของร่างกายที่มีน้ำอยู่ภายใน เช่น หน้าอกหรือบั้นท้าย ตุ๊กตาส่วนใหญ่ผลิตในฮังการี จีน และฝรั่งเศส แต่ปัจจุบันมีเพียงโดแม็กผู้ผลิตฝรั่งเศสเท่านั้น ที่เรียกว่าเป็นผู้นำในการผลิต ตุ๊กตายางที่แพงที่สุดประมาณ 40,000 บาทขึ้นไป มักจะทำจากซิลิโคนหรือยางเทอร์โมพลาสติกที่เรียกว่า TPE ซึ่งเป็นวัสดุที่เหมือนจริงมาก ทั้งรูปลักษณ์และผิวสัมผัส โดยอาจมีใบหน้าและร่างกายจำลองจากคนจริง ดาราหรือนางแบบคนดัง มีผิวหนังที่เหมือนจริง คล้ายกับที่ใช้กับเทคนิคพิเศษในภาพยนตร์ และมีผมที่เหมือนจริง หรือแม้กระทั่งใช้ผมจริงๆเลย ตุ๊กตาเหล่านี้มักมีโครงสร้างภายในเป็น PVC หรือโครงโลหะด้วยข้อต่อที่ยืดหยุ่นทำให้สามารถจัดท่าทางได้หลากหลาย ตุ๊กตาซิลิโคนหรือ TPE นั้นหนักกว่าตุ๊กตาไวนิลหรือยางที่พองได้ โดยที่มีขนาดน้อยกว่ามนุษย์ครึ่งหนึ่งจากขนาดที่ใกล้เคียงกัน เนื่องจากความสามารถในการจัดท่าในท่าต่างๆ ตุ๊กตาซิลิโคนจึงเป็นที่นิยมของศิลปินและช่างภาพในฐานะนางแบบอีกด้วย เรื่องที่ 4 วัสดุและเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ในตอนแรกตุ๊กตาซิลิโคนทำจากซิลิโคนเคลือบสังกะสีออกไซด์ แต่เทคโนโลยีแพลตินัมซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวกว่า มีแนวโน้มที่จะฉีกขาดและรอยกดทับน้อยกว่า ด้วยเหตุนี้ผู้นำในตลาดอย่าง Real Doll จึงจ้างเปลี่ยนจากซิลิโคนเคลือบสังกะสีออกไซด์เป็นวัสดุแพลตินัมและผู้ผลิตรายอื่นทั้งหมดก็ปฏิบัติตาม ตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมา ทางเลือกเทอร์โมพลาสติกอิลาสโตเมอร์ที่รู้จักกันในชื่อของ TPE ได้ถูกนำมาใช้งานทั่วไป โดยเฉพาะผู้ผลิตในจีน ซึ่งทำให้ตุ๊กตาเหมือนจริงสามารถผลิตได้ ซึ่งมีราคาถูกกว่าส่วนประกอบของซิลิโคนแพลตินัมที่มีคุณภาพสูงแต่ราคาแพง เรื่องที่ 3 ตุ๊กตายางในบางประเทศคือสิ่งผิดกฎหมายในปี 2019 สื่อของอิสราเอลรายงานเหตุการณ์ที่บริษัทตุ๊กตายางในยุโรปสร้างตุ๊กตายางที่มีต้นแบบมาจากนางแบบชาวอิสราเอลโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเธอนำไปสู่การฟ้องร้องกันด้วยจำนวนเงินมหาศาล ประเทศบอสตสวานาห้ามนำเข้าตุ๊กตายางเข้าในประเทศอย่างเด็ดขาด ประเทศเกาหลีใต้ในปี 2018 ศาลสูงสุดของเกาหลีใต้ตัดสินให้การขายตุ๊กตายางถูกกฎหมาย ประเด็นนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันถึงความไม่เหมาะสม มีผู้คัดค้านข้อกฎหมายนี้เป็นจำนวนมาก ประเทศจีน ในประเทศจีนการซื้อและการใช้ตุ๊กตายางไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย ในปีที่ผ่านมามีเว็บไซต์จำนวนมากที่เปิดใช้แชร์และรีวิว รวมถึงกระทั่งไลฟ์สดประสบการณ์การใช้ตุ๊กตายางปรากฏในหลายเมืองในประเทศจีน ประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐฟลอริดา รัฐเคนทักกี้ และรัฐเทนเนสซี ห้ามขายตุ๊กตายางที่ดูเหมือนเด็ก ราชอาณาจักร ตุ๊กตายางที่ดูเหมือนเด็กเป็นสิ่งผิดกฎหมายในการนำเข้าและพกพา ซึ่งอาจติดคุกได้ถึง 7 ปี ผู้ขายต้องศึกษาเพื่อให้แน่ใจว่าตุ๊กตายางที่ขายนั้นต้องมีความสูงกว่า 140 เซนติเมตร เรื่องที่ 2 ตลาดที่คลั่งไคล้ตุ๊กตายางที่สุดคือ ญี่ปุ่น ในญี่ปุ่น ตุ๊กตายางเรียกว่าไดจิไวฟุ แปลว่าภรรยาชาวดัตช์ซึ่งปัจจุบันหมายถึงตุ๊กตาราคาไม่แพงนักที่เป็นประเภทเป่าลม บริษัท Orion Industrial ถือเป็นผู้ผลิตตุ๊กตาซิลิโคนระดับไฮเอนด์ชั้นนำในญี่ปุ่น ซึ่งเริ่มใช้อีกคำหนึ่งว่าราบุโดรุ ที่แปลว่าตุ๊กตารัก ประมาณปี 1998 เพื่อแยกแยะตุ๊กตาของพวกเขาออกจากภาพตุ๊กตาเป่าลมที่เกี่ยวข้องกับคำว่า Dutch Wife คำนี้ปัจจุบันยังคงใช้อยู่ และตอนนี้ใช้โดยทั่วไปเพื่ออ้างถึงตุ๊กตายางระดับไฮเอนด์ ความคลั่งไคล้ในตุ๊กตายางของชาวญี่ปุ่นถึงขนาดที่เรียกว่ามีธุรกิจโรงแรมในโตเกียวที่ให้บริการห้องพักพร้อมกับให้เช่าตุ๊กตาคู่รักที่เรียกว่าโดรุโนโมริซึ่งเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นอกจากนี้หนังสือพิมพ์รายวันไมนิจิชิมบุนของญี่ปุ่นรายงานว่ามีธุรกิจให้เช่าที่นำตุ๊กตายางไปที่บ้านของลูกค้าด้วย ซึ่งทำเงินให้กับเจ้าของธุรกิจหลายล้านเยนต่อปี สำหรับแฟนคลับผู้คลั่งไคล้ในตุ๊กตายางก็จะมีสื่อสิ่งพิมพ์โดยเฉพาะอย่างนิตยสารไอโดรอยที่มีเนื้อหาเฉพาะสำหรับคนรักตุ๊กตายาง บทความสัมภาษณ์พิเศษ ร้านขายของยอดนิยม รีวิวตุ๊กตายางแบบต่างๆ ซึ่งมียอดพิมพ์ถึง 10,000 เล่มต่อฉบับเลยทีเดียว เรื่องที่ 1 ตุ๊กตายางกลายเป็นเจ้าแม่ในพม่า ที่เจดีย์ชเวดากองในพม่านายอูไซซานีอองได้แต่งตัวเป็นพราหมณ์และนำตุ๊กตายาง2ตัวที่เขาเพิ่งสั่งซื้อมาจากฮ่องกงเข้าไปในพื้นที่มหาเจดีย์ชเวดากองในตอนเช้าเพื่อทำพิธีปลุกเสกตุ๊กตายาง2ตัวให้กลายเป็นนัทหรือที่ชาวพม่าเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองหญิงซึ่งพิธีจัดขึ้นที่ลานจอดรถด้านทิศใต้ของมหาเจดีย์ชเวดากอง นัททั้งสองถูกตั้งชื่อว่าพระแม่สุรัตวดีอริยะผู้บรรลุโสดาบันและพระแม่สิริเทวี แต่ขณะกำลังประกอบพิธียังไม่สำเร็จดี เจ้าหน้าที่ตำรวจพม่าก็ได้เข้ามาจับกุมอูไซซานีอ่อง และฟ้องร้องฐานดูหมิ่นพุทธศาสนา รวมถึงจะเอาผิดสมาชิกคณะกรรมการเจดีย์ชเวงดากอง ที่มีส่วนร่วมในการประกอบพิธีกรรม โดยไม่ได้รับอนุญาตอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับประวัติศาสตร์และ 10 เรื่องสุดเพี้ยนของตุ๊กตายาง ที่พวกเรานำมาเสนอ เรียกได้ว่าในบางประเทศเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเองก็อย่าคิดว่าเป็นเรื่องตลกนะคะ อนาคตคุณอาจจะถูกแย่งสามีโดยเจ้าตุ๊กตายางเนี้ยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ ถ้าคุณชอบคลิปของเราฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ช่องรอบรู้รอบโลกด้วยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้พวกเราเพื่อเราจะได้นำเสนอคลิปและเนื้อหาสาระดีๆ มาแบ่งปันทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ